สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่หลายๆคนอ่าที่เป็นคุณแม่นะคะ วันนี้ก็เป็นวันแม่แห่งชาติ ก่อนอื่นก็ขออวยพรให้คุณแม่ทุกๆท่านให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนา ขอให้มีลูกที่ดี มีครอบครัวที่ดี ขออวยพรให้แม่ๆทุกคนจงมีความสุขในวันนี้นะคะ แล้วก็วันนี้เพิ่งไปตลาดมาพี่น้อง ไปขายพวงมาลัยมื้อนี้วันแม่ขายดิบขายดีขายดีคัก ขายดีอีหลีคนฮักแม่เยอะมาก พวงละหกร้อยเจ็ดร้อยพวงละเป็นพัน พวงละร้อยห้าสิบซื้อเงินสะพัดมากเลยวันนี้เพิ่งจะกลับเข้ามาเมื่อกี้ ไปช่วยเจ๊เขาขายมา เป็นจังใดพี่น้องเมื่อคืนเมื่อวานผู้ใดไปลาวผู้ใดได้หมานนำอีหลาแหน่เป็นจังใดหมู่เจ้าของแท้บ่อีหลา เทพีแห่งโชคลาภอีหลีหกหกแปดสามพะนะออกเสยของอีหลามันแบ่งร้อยพอยกันแท้มันสุดอันสุดท้ายมันหกหกเก้ามันบ่ผู้ใดตัดเล่นผู้ใดเล่นเป็นเนาะผู้ใดเล่นเป็นสำหรับคนที่เซียนเซียนน่ะ ได้แท้ๆแน่นอนไปเบิ่งอะไรพอกันใช้มาโหลดพวกเจ้าเอ้ยอัญญะทั่วประเทศ ถืออีกแล้วอีหลาให้โชคอีกแล้วแบ่งร้อยยามใดบ่เคยพลาด แล้วก็ไม่นี่มีเรื่องดีๆมาว่าพี่น้องมื้อนี้ทางครอบครัวอีหลาได้ไปแจกของสำหรับอ่าวันแม่แห่งชาติที่วัดหนองคูเนาะอีหลากับครอบครัวก็ไปแจกของอยู่วัดหนองคูไปเบิ่งบรรยากาศบางช่วงบางตอนค่ะ
เจ้าอาวาสมองหน้าอยู่ เจ้าอาวาสจำได้หมดอะใครอยู่คนที่หนึ่งที่สองที่สาม
คือหลวง ถวายสร้างถวายสังฆทานประจำปีของวัด เหนือจากนี้ว่ายังมีความเสียใจ จะเกิดความสามัคคีในหมู่คณะของ
บรรยากาศเป็นจั่งใดพี่น้องชื่นมื่นทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับ ทั้งผู้ให้ก็ปลาบปลื้มปริ่มใจผู้รับก็ยิ้มอิ่มอกอิ่มใจสำหรับคนให้ทั้งผู้ให้ผู้รับ จะแม่นเห็นภาพบรรยากาศแล้วจะแม่นโอ๊ยสะออนนำอีหลาจะแม่นขออนุโมทนาบุญนำครอบครัวพ่อเอกแม่น้อยนำอีหลาเด้อที่เฮ็ดแต่สิ่งดีๆให้กับสังคม เป็นจิตสาธารณะอีหลีน่าสรรเสริญน่ายกย่องอีหลี ไอ้มีเวลาวันบ่ว่าวันสำคัญหรือวันอิหยังที่แบบถ้าครอบครัวอีหลาบ่ได้เป็นมีงานแสดงจั่งซี้ล่ะเพิ่นก็สิมีกิจกรรมดีๆให้กับสังคม คืนให้กับสังคมตลอดเวลาตามที่เห็นมาเพิ่นคิดดีทำดีก็ขอให้ชีวิตอีหลาครอบครัวอีหลามีแต่ดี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 ขึ้นไปขอให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นขึ้นไปเด้ออีหลา แล้วก็วันนี้จัดเสร็จนะเนี่ยเห็นเหมือนมีอ่าพ่อเอกบอกว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายๆก็จะไปอ่าแจกหนัง แจกตั๋วหนังอยู่โรงหนังศรีสะเกษ ผู้ใดว่างก็ไปเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เพิ่งจะเข้ามาได้อ่านข่าว เข้ามาเที่ยงพอดีอ่านข่าวเห็นข่าวก็เลยเออมาหยิบยกอ่านให้ให้ภาพบรรยากาศให้พ่อพ่อแม่แม่เบิ่งว่าครอบครัวอีหลาไปเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้เพิ่นไปแจกทานไปเฮ็ดโรงทานอยู่อ่ะ วัดหนองคูเสร็จแล้วก็สิไปแจกตั๋วหนังคายอ้อต่อ พี่น้องเอ้อก็ขอให้ ขออนุโมทนาบุญนำอีหลาและผู้ใดที่ได้โชคหมานนำอีหลาแหน่ก็เม้นมาบอกกันไว้เด้อค่ะ เทพีแห่งโชคลาภอีหลีอีหลาน้อยเฮาสุดยอดอีหลีแบงค์ร้อยอีหลาออกอีหลี ผู้ใดซื้อเป็นนี่ถูก ถูกจำนับถูก จั่งใดก็ อ่าฝาก มื้อนี้ หนังคายอ้อเหมือนกับว่าเขาลดเหลือหกสิบเก้าบาทเด้อพี่น้องผู้ใดว่างก็พาแม่ไปเบิ่งเด้อจั่งใดก็ขออ่าไผว่างก็พาพ่อพ่อแม่นี่จั่งว่าสิไปเบิ่งรอบ ที่สามอยู่นี่สิไปดีบ่เนี่ยบ่ายโมงนี่มันเบิ่งเดี๋ยวไปเช็กตั๋วเช็กรอบก่อนมันมีรอบใดหกสิบเก้าบาทมื้อนี้เขาลด เหลือหกสิบเก้าบาท จั่งใดก็ไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้จั่งใดก็ขอให้ครัวอีหลาเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปเด้อเถิด